นี่คือต้นโมกนะคะเพื่อนๆ ต้นโมกค่ะ แล้วก็ตัดแต่งให้เป็นทรงกลม เนี่ยค่ะ รอบๆต้นค่ะ ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นท้องฟ้านะคะ หลายต้นค่ะ เนี่ยค่ะ ทางเดินค่ะ ทางเดินนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ก็สวยงามคนละรูปแบบค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทรงกลมรอบต้นนะคะ นี่ต้นหนึ่งค่ะ แต่งให้เป็นระเบียบนะคะ สวยค่ะ แต่งแล้วสวยมากๆค่ะ แล้วก็สักพักก็จะออกดอกค่ะ พองอกขึ้นมานิดนึงก็จะออกดอกแล้วหอมด้วยค่ะเพื่อนๆหอมมากๆเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ยาวไปถึงหลังบ้านค่ะ หลายต้นมากๆนะคะ ต้นนี้คือเพชรจองเลยค่ะ เพชรจะเข้าไปนอนเล่นนั่งเล่นในนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยแม่เจ้า นี่ค่ะ นี่ตรงที่เพชรขึ้นมาเล่นเลยค่ะ เพื่อนๆชอบมากๆค่ะ ถ้าออกดอกก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ดอกหลงเหลือนะคะ เหมือนกับ <laughs> ซ่อนตัวอยู่นะคะ นี่ดอกค่ะ หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ หอมกลางวันก็ยังโชยนะคะ นี่โชย ตรงนี้ก็จะเป็นผักสมุนไพรค่ะ นี่คือดอกแคค่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะออกได้เยอะอยู่นะคะ หลายดอกมากๆเลยค่ะ หลายดอกนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยต้นไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่ให้ทานทั้งปีเลยค่ะ เพราะว่าเขางามนะคะ เรามีปุ๋ยนะ เรามีปุ๋ยชนิดดี เป็นออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ ฉีดใบถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะคะ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะ โอ้ดอกเยอะมาก ยิ่งชมยิ่งออก ขอบคุณนะคะ คนดี ขอบคุณมากๆค่ะ ทักมาหลังบ้านได้ค่ะ ให้ชมดอกแคค่ะ